สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ หลังจากที่ท่านผู้ชมนั้นไปดูหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War มาเนี่ยมันได้มีสนธิสัญญาสนธิสัญญาหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าสนธิสัญญา Sokovia นั่นเองครับผมต้องให้ฮีโร่มาลงทะเบียนเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเป็นฮีโร่นั้นท่านผู้ชมนั้นจะมาลงทะเบียนหรือไม่ครับผมเรามาฟังคำตอบของชาว Comic World กันเลยดีกว่า คนแรกนี่มึงก็เอาชิลเกิน เซ็นๆไปเถอะครับขี้เกียจมาฟังไอรอนแมนบ่นอะไรคือมึงจะง่ายอะไรปานนั้นวะขี้เกียจฟังเขาบ่นเลยเซ็นไปเลย อันนี้อันต่อไปนี่ยังพอมีเหตุผลขึ้นมาครับผมเซ็นครับเพราะถ้าเราอยากเป็นฮีโร่ปกป้องผู้คนเนี่ยเราควรจะทำให้ผู้คนนั้นเชื่อใจในตัวเราก่อน คนนี้ไม่เซ็นบ้างครับผมไม่เซ็นครับถ้าเซ็นมันจะไม่ได้อารมณ์ กดภาพแบบคุณภาพ Full เอช ดี ด้วย โอ้โห อันนั้นมันเซ็นเซอร์ไม่ได้ไอสัตว์ อันนี้เซ็นสัญญา มึงนี่ก็เล่นมาได้เนาะไอ้เหี้ยต่อครับต่อครับ ไม่เซ็นครับผมเพราะต่อให้ว่าเราเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ยเราก็ไม่สามารถปกป้องคนสำคัญได้ตลอดไปครับถ้าศัตรูของเราเนี่ยยิ่งรู้เลยครับผมว่าเราเป็นใครเนี่ยคนรอบข้างของเราก็จะไม่ปลอดภัยครับคนนี้ดูแบบมีเหตุผลมากเลยอะไรแบบนี้ ต่อกันเลยครับผมไม่เซ็นครับเพราะอยากเป็นฮีโร่ที่แบบทำตัวลึกลับไม่อยากขึ้นตรงต่อรัฐบาลไอ้นี่มาเปลี่ยนฝั่งบ้างครับผมเซ็นบ้างครับขี้เกียจอยู่แบบหลบๆซ่อนๆก็จริงนะครับถ้าแบบไม่เซ็นเนี่ยรัฐบาลก็จะไม่ยอมรับเราก็จะมีสถานะเหมือนวายร้ายครับผมเหมือนเป็นคนนอกกฎหมายต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนั่นเองอันนี้นี่มโนหนักครับผมไม่เซ็นครับเพราะกูคือกัปตันอเมริกาตื่นครับตื่นครับไอสัตว์มึงไม่ใช่กัปตันอเมริกามึงคือสุภกรสุขจันทร์นั่นเองนะครับต่อกันเลยครับผมไม่เซ็นครับคนจะทำดีเนี่ยจำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนด้วยเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลไม่ควรมีกฎหมายนี้นะครับผมควรเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าอันนี้นี่ในที่สุดมันก็หนีไม่พ้นจริงๆครับผมทุกคลิปจริงๆมันต้องมีสายหื่นครับขอเย็ดโรมานอฟก่อนแล้วกูจะเซ็นเลยไอ้เหี้ยมึงก็หื่นเกิน เอาขนาดครับผมปัญญาอ่อนครับไม่ใช่หื่นนะปัญญาอ่อนไม่เซ็นครับผมเหตุผลเพราะว่าผมคิดลายเซ็นตัวเองยังไม่ออกเลยอันนี้นี่เรียกรักสบายครับผมมึงอยากเป็นฮีโร่จริงๆปะเนี่ยเซ็นครับเพราะมีเงินเดือนรัฐมีสวัสดิการให้สบายสบายชิวๆนั่งๆนอนๆก็ได้เงินส่วนคนนี้เรียกชั่วนะครับเซ็นครับผมเซ็นไปก่อนแล้วค่อยตลบหลังโทนี่ทีหลังทีมกัปตันอเมริกาโว้ยส่วนอันนี้นี่มึงอะไรเนี่ยมาด่าอย่างเดียวครับผมไม่เลือกสักทีสัญญาปัญญาอ่อนกับฮีโร่ปัญญานิ่มแต่มึงก็ไม่บอกนะว่ามึงจะเซ็นหรือไม่เซ็นแค่มาด่าเฉยๆต่อกันเลยครับผมอันนี้เราเจอพวกมโนหนักอีกแล้วนะครับไม่เซ็นครับเพราะผมคือกัปตันอเมริกามึงไม่ใช่กัปตันอเมริกาครับมึงคือกฤษดานะครับผมเพราะฉะนั้นตื่นครับอยู่ในโลกความจริงนะครับต่อกันเลยครับผมเซ็นครับเพราะจะได้ปกป้องตูดพี่หม่อนคือพูดกันตรงๆนะเว้ยมึงแบบไม่ต้องเซ็นหรือเซ็นเนี่ยมึงก็ปกป้องตูดกูได้หรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับเซ็นไม่เซ็นเลยเรื่องนี้เนี่ยฮะและนี่นะครับก็คือความคิดเห็นของชาว Comic World นั่นเองว่าเขาคิดยังไงเนี่ยจะเซ็นหรือไม่เซ็นดีนะครับและวันนี้ก็จบลงแล้วครับผมคำถามในครั้งต่อไปก็คือถ้าท่านผู้ชมนั้นสามารถเลือกฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับผมมาประจำการที่ประเทศไทยได้ท่านผู้ชมนั้นอยากให้ฮีโร่คนนั้นเป็นใครครับผมตอบกันมาเยอะๆนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอยากได้เรื่องราวไหนคำถามอะไรอีกก็ลองบอกกันมาได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับ